สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึงห้า
วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำนักงานเพจสายไหมต้องรอด นางสาวเฟิร์นอายุ ยี่สิบสี่ ปี อดีตพนักงานต้อนรับ ได้เข้าพบนายเอกภพเหลืองประเสริฐ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และผู้ก่อตั้งเพจสายไหม เพื่อขอความช่วยเหลือ หลังถูกเอเจนซี่หาคู่หลอกให้ไปแต่งงานกับชายชาวจีน นางสาวเฟิร์นเล่าว่าเอเจนซี่อ้างว่าฝ่ายชายเป็นนักธุรกิจมีคอนโดหรู แต่เมื่อเดินทางไปจีนกลับต้องอาศัยอยู่ในบ้านเก่าบนภูเขาห่างไกล ไม่มีห้องน้ำ ชีวิตลำบาก จึงตัดสินใจหลบหนีกลับไทย ภายหลังพบว่าเอเจนซี่ยังฮุบเงินค่าสินสอดไปกว่า เจ็ดแสน บาท ด้านนายเอกภพกล่าวว่าจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ เพื่อตรวจสอบว่าเข้าข่ายความผิดหรือไม่ พร้อมเตือนหญิงไทยให้ระมัดระวัง กรณีถูกชักชวนไปแต่งงานกับชาวต่างชาติ
เขาเขาจ่ายให้ค่ะแต่ว่าขากลับเนี่ยที่เราหนีมาคือเราออกเองทั้งหมด
จ่ายหมดเลย อ๋อขาไปเขาออกให้ทั้งหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
สรุปว่าเราได้เงินจาก
อ่าเก้าหมื่นกว่าบาท ใช่ แต่คือผู้ชายอ่ะเขาโอนเงินมาให้เอเจนซี่แล้วแปดแสน ค่ะ เอเจนซี่เขาจะได้วันแต่งแล้วก็วันหมั้นเขาก็จะได้เพิ่ม
แล้วเรารู้ได้ไงว่าฝ่ายชายโอนให้เอเจนซี่
อ่าก็คือหนูถามฝ่ายชายว่า อ่า มันมันเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมที่ว่ามาเขาก็บอกว่า แปดแสนบาทฉันโอนไปให้เธอยังไม่พอเหรอประมาณเนี้ยค่ะมันพอที่จะเลี้ยงครอบครัวเธอได้แล้วประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หนูก็ขอเรื่องกลับบ้านขอกลับมาเยี่ยมบ้านได้ไหมเขาก็บอกว่าไม่ เหมือนไม่ให้ไม่ให้กลับค่ะตั้งแต่หนูขอกลับบ้านแล้วคือเขาก็จ้องหนูแหละเพราะว่ามันมีเคสที่หนีออกมาเหมือนกันก่อนหน้านี้
มีเคสถูกทำร้ายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีเคสถูกทำร้ายก็คือ
หมายถึงว่าที่มาอยู่กับผู้ชายคนนี้หรือว่าอะไร
ไม่ไม่ค่ะ
โดนประเภทเดียวกันโดนหลอกไปอีกเหมือนกัน
ใช่เอเจนต์เดียวกันใช่ค่ะโดนโดนโดนเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นคือเคสที่แรงรุนแรงมาก
พยายามหนีโดนถูกจับได้แล้วโดนทำร้ายอย่างเงี้ยแหละฮะ
อ่าตอนนั้นยังไม่หนีค่ะที่ว่าโดนทำร้ายยังไม่หนีค่ะคือแฟนเอเจนต์ที่เป็นคนจีนเขาก็ตีน้องคนนั้นเหมือนกันนะ ใช่เขาก็ทำร้ายความรุนแรง
แสดงเอเจนซี่ก็อ้างว่าอาจจะเอาเงินได้ผู้หญิงพ่อแม่คนไทยแล้วก็เดี๋ยวมาอยู่ด้วยประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่สรุปแปดแสนที่คนจีนโอนมาเนี่ยทางบ้านเราได้เท่าไหร่อะ
ได้แค่เก้าหมื่นกว่าบาทที่หนูพูดไปค่ะหนูได้แค่นั้นค่ะ ใช่
เหลืออีก อีกเจ็ดแสนกว่าก็เอาไปหมดเลย
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามันมีค่าเอกสาร
แล้ว
แล้วเรื่องที่แบบว่าหนูหนีมาเขาก็บอกว่าให้เอาเงินไปคืนสามแสนห้าเพราะว่าค่าโทรศัพท์ค่าเสื้อผ้าค่าอยู่ค่ากินที่เราไปอยู่เราต้องได้เสียคืนเขาทั้งหมด
เอเจนซี่ตอนนี้อยู่เมืองไทยไหม
อยู่เมืองไทยค่ะ
เราไปแจ้งความดำเนินคดียัง
อย่าง
แล้วตอนที่กลับมาแล้วที่เราบอกเอเจนซี่ว่าจะไม่ขอกลับไปแล้วเขาบอกว่าไง
เขา เขาไม่ให้หนูกลับเขาบอกว่าต้องหย่า แต่ว่าตอนที่ว่าหนูก่อนที่หนูออกมาหนูติดต่อไปแล้วว่า หนูไม่ไหวอย่างนั้นอย่างนี้ หนูก็หนูก็โทรไปบอก ไม่ใช่ว่าหนูไม่บอกแล้วก็บอกหลายครั้งแล้วค่ะจนหนูทนไม่ไหวหนูก็เลยหนีออกมาเอง พอเขารู้แล้วว่าหนูหนี เขาก็พวกผู้ชายก็ชุลมุนก็โทรหา โทรหาให้ตามหาหนูอย่างเงี้ยค่ะตรงอ่าตามหาค้นหา
มาคุกคามเราที่บ้านไหม
มาค่ะมา
ตอนนี้ยังคุกคามอยู่
ใช่ค่ะ โทรไปข่มขู่ ข่มขู่คนที่บ้านหนูว่า ถ้าไม่คืนจะฟ้อง ใช่ค่ะ จะฟ้องแล้วก็หาเงินมาคืนเขาจะให้ อ่า ที่บ้านหนูเซ็นเอกสารกู้เงิน
จะฟ้องได้ไงในเมื่อเขาไม่ได้โอนผ่านเราไม่เขาผ่านโอนเอเจนซี่ไม่ใช่เหรอ
กู้ ใช่ค่ะเขาโอนให้เอเจนซี่ แล้วที่เราที่เราได้มาคือเก้าหมื่นกว่าบาทแต่เราต้องจ่ายเขาแล้วก็กลับไปหย่าที่จีน ถ้าหนูกลับไปหนูคงไม่ได้กลับมาแน่นอนค่ะ
ที่บอกว่าจะฟ้องนี่คือเอเจนซี่ฟ้องหรือว่าคนจีนฟ้อง
ใช่ เอเจนซี่บอกจะฟ้องหนู เขาบอกว่าเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
มีการบุกบ้านทำร้ายร่างกายหรือมีอาวุธไปไหมขู่
เขาไปขู่คำขู่ค่ะคำขู่ขู่เลยว่าถ้าไม่จ่ายอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือต้องขายที่ขายอะไรมาจ่ายทดแทนเขาอย่างเงี้ย
ไม่จ่ายหมายถึง
ใช่ค่ะ
เขาบอกเป็นค่าค่าปรับ
ค่าค่าปรับแล้วก็ค่าที่เราหนีออกมาเพราะว่าผู้ชายอ่ะจ่ายเงินมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ซื้อของ ซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ให้ หนูก็ใช้โทรศัพท์ในการแปลการพูดของเขา เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันไปส่งก็ได้เดี๋ยวฉันคิดกับเธอแปดสิบหยวนนะ
อา
ค่ะหนูก็บอกโอเคไม่มีปัญหาค่ะแล้วเขาก็ขับรถลงไปจากเขาเพื่อจะไปส่งหนูที่ในเมืองตรงที่ขึ้นรถ
ครับ
แล้วก็นั่งนั่งรถบัสไปอ่า ไปสนามบินซีอาน
ครับ
ประมาณสี่ชั่วโมง
อืม
ใช่ แล้วก็ไปรอเครื่อง แต่ว่าวันนั้นวันนั้นไม่มีอ่าเที่ยวบิน
ครับ
ใช่หนูต้องมารออีกวันหนึ่ง วันที่สิบห้าประมาณแปดโมง
ครับ
หนูก็ไปลงที่อีกสนามบินหนึ่งของจีน
ครับ
แล้วก็ไปรอเครื่องจนถึงสี่โมงเย็น
อืม
แล้วค่อยมาถึงดอนเมือง
อ๋อ ต้องบินจากสนามบินที่นั่นไปอีกสนามบินหนึ่ง แล้วจากอีกสนามบินถึงจะมาถึงประเทศไทย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเอาเงินค่าใช้จ่ายไหนเรามีเงินติดตัวอยู่ไง
หนู อ่า
ก็ที่จากที่เขาโอนให้เหรอ?
เขาโอนให้หนูหนูหนูเก็บไว้ส่วนหนึ่งค่ะหนูโอนให้ที่บ้านส่วนหนึ่ง
ตอนที่อยู่กับเขาอะเขาทำร้ายร่างกายเราเราบ้างไหม
ถามว่าทำร้ายร่างกายไหมเขาไม่ทำร้ายร่างกายค่ะ ใช่เขาไม่ทำร้ายร่างกายเลย
แล้วเขาพูดจากับเราดีไหม
ไม่ค่ะ
เขาด่าเรา
เขามีอะไรเขาใช่เขาบอกเขาด่า
ใช้เราด่าเราใช้เราไม่ได้หรือไง
เขาก็ไม่
หรือไม่ได้ดั่งใจเรา ไม่ได้ดั่งใจเขา เขาก็ด่าเราเงี้ย
ไม่ได้ดั่งใจเขาค่ะ
เหมือนใช้เราเป็นทาสเลยไหม
คือให้ทำนั่นทำนี่
เขาบังคับให้เราทำอะไรบ้างอ่ะ
แต่ว่า
เขาบัง เขาบังคับให้เราทำอะไรบ้างครับอยู่นู่นเนี่ย
ก็
เขาต้องทำอะไรบ้าง
หนูไม่ทำอะไรเลยหนูแค่อ่าดูแลส่วนของหนูก็คือเป็นแม่บ้าน
อืม
ใช่หนูทำแค่นั้นเพราะว่า
ให้เราคอยทำความสะอาด ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเขา
ใช่ใช่ หนูก็ทำแค่นั้น
แต่เรา เราพูดภาษาจีนกับเขาได้
หนูก็พูดได้เป็นบางคำค่ะแต่ว่าส่วนมากถ้าถ้ามันเป็นคำยาวๆหนูก็แปลจากโทรศัพท์เอา
จดทะเบียนสมรสที่จีนกันไหมคะ
จดค่ะ
แล้วเราหนีไม่ได้หย่าหรือยัง
ยังค่ะ ยังไม่ได้หย่า
เขาต้องให้จดก่อนใช่ไหม
ตอนเราไปเรา
ใช่เขาต้องให้จดก่อนเพราะว่าตอนนั้นคือมั่นใจแล้วค่ะว่าต้องอยู่ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าเขาดีมากทุกอย่าง
แล้วก่อนตัดสินใจที่จะไปจดทะเบียนอยู่เขาเรารู้จักเคยคุยก่อนหน้านั้นมาก่อนไหม
ใช่ คุยก่อนหน้านั้นค่ะ
คุยก่อนหน้านั้นเขาบอกว่ายังไงเขามีบ้านอยู่คอนโด
ใช่ มีบ้านมีคอนโดมีคอนโด
แล้วพอเราไปถึงอะเห็นว่าเขาไม่ได้มีบ้านคอนโดเนี่ยเราถามเขาไหมว่าทำไมเธอถึงพาฉันมาอยู่ที่โรงพยาบาลเขา
อ่าถามค่ะแล้วเขาก็บอกว่าอ่าทนอยู่สักอีกอ่านิดหน่อยนะเดี๋ยวจะพาไปแล้วเพราะว่าต้องทำงานช่วยแม่ช่วงนี้เป็นการเก็บเกี่ยวข้าวโพดอะไรของเขาประมาณเนี้ยค่ะ
แล้ว
ใช่
ลักษณะเขาเหมือนคนมีฐานะไหมที่เราไปอ่ะ
<laughs>
เราพูดได้ตามตรงได้ก็ถือว่าเฉยๆ
อ่า
เราดูไม่เท่าไหร่ใช่ไหมหรือไง
ใช่ค่ะ เพราะว่า ก็เท่าที่เห็นนะคะมันมัน สถานการณ์มันก็ไอ้นั่นแล้วอะ
มันดูลำบากใช่ไหม
เป็นคนงานธรรมดาวะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นแค่ชาวไร่ชาวนาธรรมดาวะงั้นเถอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมค่าอะไรให้เอเจนซี่ไหม
ไม่ค่ะเขาบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วว่าอ่ะถ้าแบบว่าจะให้ฉันแค่ปรับตัวกับเธอมันก็ไม่ได้เพราะว่าเราต้องได้อยู่ร่วมกันแล้วเราควรจะปรับทั้งสอง
เออ โห
ใช่
คนไทยอาบน้ำทุกวันนะนะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วแล้วเขาไม่อาบน้ำแล้วเขามานอนกับเราแล้วเราแบบกินนะ
หนู ใช่เชื่อไหมว่าวันนั้นน่ะหนูย้ายไปนอนที่โซฟาหนูไม่นอนกับเขาเลย
อืม อืมอืม
<laughs> แล้วเขาก็ไปบอกเอเจนต์ว่าหนูไม่ยอมนอนด้วย
อืม
ใช่
ครับ
คือ มัน มัน <laughs> มันถึงขั้นนั้นนะคะว่าหนูก็ไม่เคยเจอมาก่อนหนูรับไม่ได้ตั้งแต่เรื่องห้องน้ำแล้ว
ครับ
เพราะว่าเคยคุยกันแล้วว่าอะถ้าหนูไปก็คือทำห้องน้ำให้หนูหน่อยนะคะหนึ่งวันเพราะว่าคนไทยมันต้องเข้าห้องน้ำทุกวันค่ะมันต้องอาบน้ำสระผม
อืม ครับ อืม
แล้วเป็นผู้หญิงด้วย
ครับ
ใช่ หนูก็บอกแล้วไม่ใช่ว่าหนูไม่บอกนะเวลาหนูมีปัญหาเขาก็บอกว่าเออถ้ามีอะไรก็โทรหาพี่นะโทรหาพี่ได้ตลอดคุยได้มีอะไรก็บอกพี่ถ้าเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็บอกพี่
อ่าอ่าอ่า ครับ
ใช่หนูพอหนูโทรไปเขาบอกว่าจะจัดการเขาจะบอกเขาจะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้แฟนพี่จีนอ่ะจัดการไปคุยกับผู้ชายให้
ครับ ครับ
แต่ว่า ไม่เคยทำ ใช่ไม่เคยทำอะไรเลย
ครับ อืมอืม
ค่ะ
แล้วยังไงต่อจนกระทั่งเราไม่ไหววันนั้นตัดสินใจยังไง
วันนั้นตัดสินใจยังไงเหรอคะคือหนูหยิบโทรศัพท์มาเครื่องนึงเหมือนแบบแอบคุยโทรศัพท์แล้วอีกเครื่องนึงอ่ะ ก็คือ คุยกับที่บ้าน
ครับ
แล้วก็ทำท่าเดินไปดูลาดเราว่าทางนี้มันพอจะหนีได้ไหมเพราะว่าไปทางหน้าบ้านไม่ได้อ่ะ
ครับ
เพราะมันมีกล้องวงจร แล้วหนูก็แอบ
ครับ
แอบเอา อ่าถังอะค่ะถังใส่น้ำอะค่ะที่ไว้อาบ เอากระเป๋า ลงลงไปทีละใบแล้วก็บอกว่าหนูปวดท้องหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแล้วหนูก็จับ
ครับ
กระมังนั้นอ้อมไปเอากระเป๋าไปไว้ที่สวนข้าวโพดอันนึงแล้วแล้วก็กลับย้อนออกมาอีกแล้วก็มาเอาใส่อีกกระเป๋าใบหนึ่งแล้วหนูก็บอกว่าหนูท้องเสียหนูท้องผูกเพราะว่าไม่ได้ขับถ่าย
อืม อืม
ใช่ค่ะหนูก็หลอกล่อไปอย่างนั้น จนกระทั่งแม่เขาไปดูวัว
ครับ
หนูได้โอกาสหนูก็เลยว่า โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เมื่อเราอยู่ไม่ได้เรา มันมาถึงขนาดนี้เราต้องไป
ครับ
ใช่ค่ะหนูก็เลยตัดสินใจเดินไปมั่วๆแล้วค่ะ
ครับ
เดินไปตามสวนข้าวโพด
ครับ
แล้วก็ลวดหนามแล้วก็มันจะเป็นเหวค่ะมันเป็นขั้นบันไดที่ลึก ลึกมาก
ครับ
ใช่ค่ะหนูก็
เป็นว่าเกือบตกเหว
เสี่ยงใช่ใช่มันจะมีหลุมหลุมใหญ่ๆอ่ะทางนี้จะเป็นหลุมทางแคบแบบ แค่แค่นี้ค่ะอยู่ทางนี้ก็จะเป็นเหวหนูก็ต้องเดินเดินข้ามไปให้ได้อ่ะ
ครับ ครับ
คือวินาทีนั้นหนูก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเหมือนกันค่ะหนูก็ว่าหนูหนูหนูก็ว่าหนูสุดเหมือนกันแต่ถ้าอยู่มันก็เหมือนที่ที่ผ่านๆมามันก็เป็นแบบนั้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
หนูก็ทนไม่ไหวหนูก็อ่ะเอาไงเอากัน เดินไปอีกสิบห้ากิโลถึงหมู่บ้าน
คนไทยเอเจนต์มาให้ข้อมูลว่าใครอยากได้ผู้หญิงไทยเนี่ยต้องจ่ายมาคนละแปดแสนแล้วเดี๋ยวจะส่งผู้หญิงไทยไปให้ ต้องดูว่าแบบนี้มันเข้าค้ามนุษย์ไหม นะครับเข้าค้ามนุษย์ไหมแล้วก็ระหว่างที่เขาอยู่ที่เขาส่งข้อมูลมาบอกเอเจนต์ว่าเขาไม่ไหวเขาจะขอกลับนะเอเจนต์ก็บอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยนะจะช่วยเอ่อค่าใช้จ่ายให้ก็โอนรอบแรกมาหมื่นห้าให้เขาเนี่ยส่งเงินมาให้ครอบครัว จากนั้นก็โอนมาให้อีกเจ็ดหมื่นมั้งรวมแล้วเขาได้เงินประมาณสักแปดหมื่นกว่าบาทเก้าหมื่นนะครับ แปดหมื่นกว่าบาทเก้าหมื่นแต่เอเจนต์น่ะรับเงินไปแปดแสน นะครับสุดท้ายแล้วเขากลับมาเขาเลยบอกอยากมาแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้ให้คนไทยได้ฟังว่าใครก็ตามที่ที่ถูกติดต่อมาว่าเดี๋ยวจะไปแต่งงานคนจีนชีวิตจะสบายเนี่ย ไม่เป็นจริงบางคนถึงขั้นถูกทำร้ายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้องเขาได้เล่าให้ฟังประสบการณ์เขาเป็นยังไงบ้างนะ ครับเป็นเคสน้องผู้หญิง อายุยี่สิบสี่ปีนะครับเป็นคนไทยก่อนหน้านี้เนี่ยน้องทำงานเป็นพนักงานต้อนรับ นะครับอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งแล้วกันนะครับทีนี้น้องก็เลิกกับแฟนเลิกกับแฟนก็มีคนรู้จักกันเนี่ยครับติดต่อมาว่าสนใจ มีแฟนเป็นคนจีนไหมนะครับเป็นเอเจนต์เนี่ยติดต่อน้องมานะครับก็ให้ข้อมูลว่าคนจีนเนี่ยเป็นหนุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับแล้วก็มีบ้านมีคอนโดอยู่ในเมืองถ้าเกิดว่าไปอยู่เนี่ย เขาก็จะสามารถเลี้ยงดูเราได้นะนะครับเพราะว่าหนุ่มธุรกิจคนจีนเนี่ยเขาอยากได้แฟนเป็นคนไทยนะครับตามหารักแท้ที่เป็นสาวไทยปรากฏว่าน้องก็บอกโอเคก็ ฟังจากโปรไฟล์ก็น่าจะดีก็เลยขอลองคุยดูก่อนนะครับ ทางเอเจนต์ก็ให้คุยผ่านโปรแกรม WeChat เนาะคุยกันทาง WeChat นะครับหนุ่มคนจีนเนี่ยอายุสามสิบสี่ปีใช่ไหม สามสี่ สามห้านะครับอายุสามสี่ปีก็มีการพูดคุยกันสักประมาณเดือนหนึ่ง พอพูดคุยกันเนี่ยน้องก็มองว่าเออจากการพูดคุยกันก็โอเคนะดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยใช่ไหมครับดูเป็นผู้ใหญ่หน่อย ก็เลย ลองจะลองคบหาดูเอเจนต์เนี่ยก็บอกว่างั้นก็เดี๋ยวเดินทางไปจีนเลยค่าใช้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวเอเจนต์ออกให้หมดนะครับเดี๋ยวเอเจนต์ออกให้หมดน้องก็เลยโอเคก็เดินทางไปรู้สึกจะไปที่มณฑลซีอานนะครับ ก็ไปที่ไปที่นั่นพอไปถึงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เอเจนต์บอกไว้ว่าโอ้ผู้ชายเนี่ยเป็นหนุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับเป็นไฮโซไฮโซมีคอนโดคอนโดอยู่เนี่ยพอไปถึงปุ๊บมีคนมารับ มีคนมารับและพาเราไปสถานที่ที่เราไปถึงเนี่ย มันเป็นลักษณะไม่ใช่คอนโดครับแต่พาน้องขึ้นภูเขาไป น้องก็เริ่มมองข้างทางเอ๊ยยังไงวะเนี่ย ทำไมจากตอนแรกบอกว่า อยู่ในเมืองมีคอนโดกลายเป็นขึ้นภูเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันไกลไปเรื่อยๆถูกไหมสุดท้ายไปถึงบ้านฝ่ายชายเนี่ยเป็นบ้านเก่าที่อยู่บนภูเขาเลยนะครับที่นั่นน่ะเป็นฟาร์มปศุสัตว์ เป็นฟาร์มหมูฟาร์มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ฟาร์มวัว
ฟาร์ม
ฟาร์มวัวแกะ
ฟาร์มวัวฟาร์มแกะอยู่บนภูเขาเลยนะครับ ผู้หญิงก็เอ๊ะ ทำไมมันมันมันไม่ได้เป็นคอนโดที่คิดแต่ก็ไม่เป็นไรเอามาถึงแล้วก็ลงไปนะครับก็ไปเจอผู้ชายเจอผู้ชายเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้ชายเขาบอกโอ้เนี่ยฉันฉันทำฟาร์มแกะนั่นนี่นู่นนะครับผู้หญิงก็ลองทดลองมันมาถึงนี่แล้วจะกลับก็ไม่ได้มันไกลมากอะครับก็ลองอยู่ผู้หญิงเนี่ยอยู่ได้ประมาณร่วมๆเดือนนะครับร่วมๆหนึ่งเดือน ก็ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยโอ้โหมันมันใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากนะครับน้ำไม่มีนะมีแต่แต่แบบต้องใช้อย่างประหยัดมาก วันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ได้ใช้น้ำประมาณสัก ลิตรสองลิตรอะครับ ลิตรสองลิตรเนี่ยสำหรับอาบน้ำมันอาบไม่ได้เลยต้องเอาเทน้ำใส่กระมังแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตามตัว จะสระผมได้เนี่ยคืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นผู้ชายจะเป็นคนขับพาเขาเนี่ยลงจากภูเขามาที่หมู่บ้านเพื่อสระผมพอสระผมเสร็จก็ต้องกลับขึ้นไป แล้วก็ปัญหาของเขาก็คืออย่างผู้หญิงไทยนะครับห้องน้ำที่นู่นไม่มีห้องน้ำเขาบอกว่า เขามีคอกเล็กๆคอกหนึ่ง ก็ต้องเข้าไปขับถ่ายตรงนั้น แล้วก็ไม่ได้กบนะครับขับถ่ายเสร็จปุ๊บพอถ้าเกิดเขาจะเข้าเขาก็ต้องไปขับถ่ายซ้ำอีกทีหนึ่งฝ่ายชายจะขับถ่ายก็ต้องไปขับถ่ายซ้ำมันไม่มีการกบเลย เขาก็เลยอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องแบบไปหาหลุมขุดซึ่งขุดไปขุดมามันขุดกันหมดทุกหลุมแล้วอย่างเงี้ย ไม่รู้จะอยู่ยังไงนะครับแล้วก็โหหลายเรื่องผมนั่งฟังเขานะครับวันนี้เขาอยากจะออกมาเตือนเป็นอุทาหรณ์สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเขาไม่ไหว เขาไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องเขาเคยขอเอเจนซี่ว่าเขาขอกลับได้ไหมเขาเขาอยู่ไม่ไหวมันมันมันไม่เป็นอย่างที่ตกลงเลยเอเจนซี่ก็ไม่ให้กลับ เคยขอฝ่ายชายฝ่ายชายก็ไม่ให้กลับแถมจะกักขังเขาด้วยคือคือจะเฝ้าเขาอ่ะกลัวว่าจะหนีไปสุดท้ายแล้วเขาต้องวิ่งหนีลงเขามาประมาณยี่สิบกิโลใช้เวลาเดินเท้าครึ่งวัน ใช้เวลาเดินเท้าครึ่งวันถึงมาเจอหมู่บ้านเล็กๆอยู่เขาเลยไปขอความช่วยเหลือจากคนที่หมู่บ้านนะครับว่าช่วยไปส่งเขาในเมืองหน่อยได้ไหมคนในหมู่บ้านก็เลยคิดค่ารถเนี่ยแปดสิบหยวนถูกไหมเป็นเงินไทยกี่บาทไม่รู้แปดสิบหยวนก็ขับรถพาเขาลงมาถึงในเมืองจากนั้นเขาก็ไปต่อรถบัสเนี่ยมาอีกสี่ชั่วโมง ต่อรถบัสอีกสี่ชั่วโมงเพื่อมาถึงมาถึงสนามบิน แล้วก็ นอนรอสนามบินเลยคือกลัวว่าทางนู้นจะมาตามตัวเจอเขาก็นอนรอสนามบินเพื่อจะหาไฟล์บินกลับประเทศไทย สุดท้ายพอกลับมาถึงประเทศไทยเขาไปบอกเอเจนต์ว่าเนี่ยเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้แทนที่เอเจนต์จะจะแบบเฮ้ยช่วยเขาหรือว่าไปต่อว่าฝ่ายชายว่าเอ้า ไอข้อมูลที่เธอให้ฉันมามันไม่ตรงปกเปล่า เอเจนต์กลับบอกว่าให้กลับไปถ้าไม่กลับเนี่ยเขาต้องจ่ายค่าค่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่าค่าที่ไม่ยอมอยู่เนี่ยสามแสนห้า เขาเลยบอกเฮ้ย นี่มันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยปรากฏว่าเขาก็เลยหาข้อมูลมารู้ว่า มารู้ข้อมูลนะครับว่าเออจากคนจีนเนี่ยเพราะคนจีนก็มีการพยายามบอกให้เขาเนี่ยกลับไปเพราะคนจีนบอกว่าคนจีนมีการจ่ายเงินให้เอเจนต์เนี่ยแปดแสนบาท คนจีนบอกว่าคนจีนจ่ายเงินให้กับเอเจนต์คนไทยเนี่ยแปดแสน